สวัสดีกันตอนเช้านะครับ ใครในที่นี้อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองบ้างครับ ผมเชื่อเลยครับว่าหลายๆคนในที่นี้อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทุกๆคน รวมถึงตัวผมเองด้วย แต่ก่อนอื่นเราต้องตอบคำถามตัวเราเองก่อนว่า อะไรคือความสำเร็จที่แท้จริงของเรา บางคนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นคือความสำเร็จของเขา บางคนมีเงินเพิ่มมากขึ้นจากเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท นั่นก็คือความสำเร็จของเขา บางคนมีเงินเดือน หนึ่งแสน บาท หนึ่งล้านบาท ก็คือความสำเร็จของเขา เที่ยวรอบโลก กินอาหารดีๆ มีเวลาอยู่กับครอบครัว นั่นก็คือความสำเร็จของเขาเช่นกันครับ ความสำเร็จของแต่ละคนมันแตกต่างกันไป เราอย่าเอาความสำเร็จของเราไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของคนอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องกล้าตัดสินใจก่อนว่า เราจะเลือกที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เราเข้าใกล้เป้าหมายของเราหรือไม่ บางคนอยากประสบความสำเร็จนะ แต่ไม่เลือกที่จะทำอะไรให้เข้าใกล้เป้าหมายของเรา ชีวิตของเราก็หยุดอยู่กับที่ หรือบางครั้งอาจจะแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ แต่บางครั้งการที่เราตัดสินใจเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า มันจะต้องเจออุปสรรคบ้าง เจอปัญหาบ้าง แต่อุปสรรคกับปัญหามีไว้ให้แก้ครับ และในวันนี้ใครอยากประสบความสำเร็จ พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าฉันตัดสินใจเลือกความสำเร็จ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมเน็ตปฏิภาณ Success Channel ชื่อนี้มีแต่ความสำเร็จ สวัสดีครับ